สวัสดีค่ะ พบกับชาเมในช่วง1นาทีกับ PEA ตอนนี้นะคะชาเมยืนอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา กับกิจกรรม CSR เพื่อส่งเสริมผู้ขับขี่จักรยานยนต์ให้มีความปลอดภัยในชีวิต ภายใต้แนวคิด PEA Light for Life ส่งมอบความสุข ดูแลห่วงใยคนในชุมชน กิจกรรมที่ว่าจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ ถือเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการนำร่องมอบจักรยานยนต์ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน และหมวกนิรภัย ของ PEA เขต 3 จังหวัดนครราชสีมา เพื่อทดแทนรถจักรยานยนต์คันเดิมที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรม เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในงานบริการด้านระบบไฟฟ้า ตรวจสอบมิเตอร์ สำรวจระบบจำหน่าย รวมทั้งตรวจคำร้องขอใช้ไฟฟ้า เพื่อให้บริการแก่ประชาชน อย่าลืมนะคะ PEA ห่วงใยความปลอดภัยชุมชนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ